Olight Swivel นะครับ ตัวนี้เป็น Orange นะครับ ผมซื้อมาจากเว็บไซต์ olightstore.in.th นะครับ Olight Thailand นั่นแหละนะครับ เป็น Official Website ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,120 บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าส่งนะ ถ้าเกิดซื้อเกิน 1,499 ส่งฟรีนะครับ แต่ถ้าซื้อไม่ถึงค่าส่ง 149 บาท ส่วนช่วงโปรโมชั่นนะครับ แต่ละเดือน Flash Sale Event ต่างๆ ไปติดตามได้นะครับ เขาจะมีบอกมาล่วงหน้าประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนที่จะมีเซลล์ แล้วก็ราคาส่วนลดนะครับ อาจจะมีลดตั้งแต่ 10% จนถึง 40% นะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ช่วงด้วยนะครับ ผมไม่ทราบเลยเรื่องนั้นว่ารุ่นอะไรจะลดบ้างจะมาบ้างนะครับ ลดเท่าไหร่ลดกี่บาท แล้วจะมีชุด combo set คือขายตัวนี้แถมไม่ใช่แถมสิ ขายคู่กับตัวอื่น แล้วราคาจะลดลงอีกเท่าไหร่ สมมติถ้าซื้อตัวนี้ตัวเดียวอาจจะลดแค่ 30% หรือว่า 20% ถ้าซื้อคู่กันกับอย่างอื่นที่เขาจัดเซตมาอาจจะลด 30 40 45% 50% เลยก็มีนะ แล้วมีของแถมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับในช่องแต่เป็นเวอร์ชัน green นะครับสีเขียวตัวนี้จะมาใน ตัว body ที่เป็นสีส้มนะครับ ซึ่งก็ สวยดีนะครับ ผมมองว่าเป็นไฟฉายอีกรุ่นหนึ่งที่ออกแบบดีนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นไฟฉายที่มีแบตเตอรี่แพ็คในนะครับ เป็นแบตเตอรี่ built-in บางคนอาจจะรู้สึกต่อต้านแบตเตอรี่ built-in นะครับว่าใช้ไป 2 ปีเดี๋ยวมันก็เสื่อม ผมมองว่ากับราคาพันกว่าบาทพันต้นๆเนี่ยนะครับ คือปีละ 500 นี่ผมว่าคุ้มมาก เพราะเราเสียเงินกับเรื่องไร้สาระนะครับ เยอะแยะมากมาย จะเสียเงินกับเรื่องไร้สาระอีกสักพันกว่าบาทจะเป็นอะไรไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมาในลักษณะแพ็คกระดาษกล่องขาวนะครับ มีรูปไฟฉายให้เราเห็นเลย ความสว่างสูงสุด 400 ลูเมนส์นะครับ แสงไปไกลสุดที่ 80 เมตร เมื่อใช้ 400 ลูเมนส์นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก 400 80 เมตรนี่เป็นแสงอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยวมาแนะนำให้ดู Swivel นี่มันแปลว่าเหมือนกับว่าหมุนเหวี่ยงพับอะไรประมาณนี้นะครับ สวิงอะไรประมาณคล้ายๆสวิงแต่มันไม่ใช่สวิงสวิงมันเป็นการเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะ แต่ว่า swivel มันเป็นการพลิกการบิดการเหมือนกับฟลิปขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลองนึกถึงอะไรดีอะผมจะบอกว่าอะไรดี เหมือนเป็นอะไรที่เหมือนโทรศัพท์อะโทรศัพท์ฝาพับอะนะครับวืบแบบนั้นอะนั่นแหละคือ swivel นะครับ เป็นจุดหมุนเป็นอะไรอย่างเงี้ย ด้านหลังมีรายละเอียดบอกนะครับว่า floodlight คือแสงกระจายคือตัวเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นแสง 400 ลูเมน 160 ลูเมน แล้วก็ 12 ลูเมนนะครับ runtime 5 ชั่วโมง 9 ชั่วโมง และ 90 ชั่วโมง runtime ดีมาก ๆ เลยนะ ทั้ง 3 โหมดเลย เปิดลากได้ด้วยนะ ไม่ drop down นะครับ แล้วก็ flashlight mode คือแสงไฟฉายธรรมดานะครับ จะมีโหมด High กับ Low ซึ่ง Low 50 High 200 นะครับ runtime ดีอีกแล้วนะครับ 5 ชั่วโมงกับ 27 ชั่วโมง น้ำหนักตัวนี้ 180 กรัม หรือว่า 6.35 ออนซ์ IPX4 Impact 1 เมตรนะครับ ซึ่งก็น้ำหนัก100กว่ากรัมเองนะ ประมาณโทรศัพท์ iPhone อ่ะบวกเคสด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูข้างในกันนะครับ โอเคนะ เปิดกล่องมาข้างในนะครับ จะมีตัวอุปกรณ์มาในซองพลาสติกนะครับ อีกทีหนึ่งเพราะป้องกันตัวหน้าเลนส์เป็นรอย แบบนี้นะครับ นอกจากนั้นจะมีอุปกรณ์อื่นมาให้อีกอะไรบ้าง อันนี้เป็น USB นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสายเคเบิล USB Type C นะครับ USB-C เนาะ ชาร์จไฟเร็วนะครับ ใครใช้ Android อยู่ก็อุ่นใจ เพราะว่าพกสายชาร์จโทรศัพท์ก็ชาร์จเจ้านี้ได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องพกสายเจ้านี้ก็ได้ แต่นี้ก็สายชาร์จนี่ก็ยาวอยู่นะ แล้วก็ดีด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคู่มือนะครับ การใช้งานเป็นภาษาต่างๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ มีคำแนะนำของการใช้งานและส่วนประกอบต่างๆ ว่ามันคืออะไรเราใช้งานยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวอุปกรณ์เลยนะครับ ซองนี้ขออนุญาตแกะ ไม่ต้องขออนุญาตสีของตัวเองนะ ขออนุญาตทำไมวะ นี่นะครับ แกะมาเราจะเห็นว่ามีตัวแผ่นฟิล์มหรือว่าเป็นสติกเกอร์นะครับ ติดป้องกันหน้าเลนส์มานะครับ ตรงนี้อันนี้เป็นด้านหลังเป็นรายละเอียดบอกนะครับ ว่าเป็นความจุแบตเตอรี่ที่ 2,600 มิลลิแอมชั่วโมงนะครับ มิลลิแอม hours input DC หรือว่าเป็น direct current เหรอนะครับ เป็นใช่ไหมเรียกว่า DC เนาะ 1A นะครับ max ก็คือกระแส 1A นะครับ ลูเมน 400 ลูเมน runtime นานสุด 90 ชั่วโมงที่ระดับ low ตรงนี้จะมีแม่เหล็กอยู่ 3 จุดนะครับ ซึ่งแม่เหล็กนี้แรงมากนะครับ สามารถใช้แม่เหล็กนี้แปะติดกับโลหะอย่างเช่นตัวถังรถนะฝากระโปรงรถบางรุ่น เสาเหล็กตู้เอกสารนะครับ ใช้เป็นแบ็คแป้งแปะเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็สามารถจะใช้เป็น work light ได้ หรือว่าจะวางกับโต๊ะเหล็กแล้วมันก็ไม่หล่นนะครับ ไม่ลื่นปึ้งมันก็ดูดติดเลยแบบนี้นะครับ แม่เหล็กนี้แรงนะครับ 3 จุดดีเลยนะครับ ส่วนตัวไฟฉายเองก็จะมีหน้า ตัว เลนส์นะครับอยู่ 2 จุด จุดแรกจะเป็น flashlight นะครับ คือไฟฉายแบบถือเราถืออย่างเงี้ย แล้วกดเปิดปิดนะครับ อันนี้ปุ่มอยู่ด้านนี้เนาะนี่นะครับ เปิดปิดตรงนี้ก็จะมีไฟฉายออกด้านหน้า ซึ่งอันนี้จะเป็นเดาว่าน่าจะเป็น Osram P9 นะครับ น่าจะนะ หรือไม่ก็เป็น Nichia นะครับ ผมไม่แน่ใจแต่เป็นไดโอด นูนๆมีเลนส์อยู่นะครับ ประกอบกับข้างในก็จะเป็น reflector orange peel ผิวส้มนะครับ แสงตัวนี้ก็จะให้แสงที่ ค่อนข้างกระจายนะ แต่แสงขาวเลยนะครับ ไม่ออกเหลืองเลย ส่วนตัวกระจกนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ไม่ใช่แก้ว ตัวโครงสร้างของตัว อุปกรณ์ตัวนี้เกือบทั้งหมดนะครับ จะผลิตด้วย ABS พลาสติก ก็คือจะเป็นพลาสติกที่ทนทานต่อการใช้งาน เช่นการกระแทกตก นะครับ การกดทับ อุณหภูมิอย่างเช่นความร้อนความเย็นนะครับ การเสียดสี การสั่นสะเทือน ก็ถือว่าทนทานประมาณหนึ่งแหละ ไม่ได้ว่า แข็งจนเปราะแตกง่าย หรือว่าอ่อนจนย้วยจนเหนียวนะครับ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้คือเป็นด้านข้างของไฟฉายแหละนะครับ จะมี สกรูยึดเป็น hex key หรือเป็นอันเลนนะหกเหลี่ยมยึดอยู่ 6 จุดด้วยกัน แล้วก็จะมีฟิล์มบอกว่าใช้ครั้งแรกเอาไอ้แผ่นนี้ออกก่อนนะครับ ก็ลอกเจ้าแผ่นนี้ออก แบบนี้นะครับ แล้วก็ เก็บตัวแผ่นนี้ไปนะครับ เราจะเห็นว่ามีตัวหน้าต่างหรือว่าเป็น window นะครับ เป็นโพลีคาร์บอเนตเหมือนกัน ซึ่งถามว่าทำไมเขาทำเป็นโพลีคาร์บอเนต มันจะลดน้ำหนักของตัวอุปกรณ์ได้เยอะนะครับ เพราะถ้าเป็นกระจกเนี่ยต้องหนาเลยแหละ มันใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ ตัวกระจกเองเนี่ยอาจจะแตกง่ายเวลาโดนกระแทกตกแบบนี้นะครับ เขาก็เลยต้องใช้โพลีคาร์บอเนตแล้วก็ลดต้นทุนด้วยนะครับ หลายอย่างลดต้นทุนลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ทนการกระแทกได้มากกว่า แม้ว่ามันจะไม่ใสมากเหมือนกระจกก็ตาม แต่ก็ใสอยู่นะ อาจจะเป็นรอยขีดข่วนง่ายนะครับ แต่ว่าทนแรงกระแทกมากกว่ากระจกแน่นอนนะครับ ถ้าใหญ่ขนาดนี้ ส่วน reflector ข้างในจะเป็นอลูมิเนียม reflector ผิวส้มเหมือนกัน แล้วก็จะมี COB LED นะครับ ซึ่ง COB ย่อมาจาก Chip on Board LED LED แบบนี้จะมีจุดเด่นก็คือมันใช้การออกแบบวงจรที่ไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็จะมีแสงที่กระจายกว้างเป็น ออกข้างๆนะครับ ทุกทิศทุกทางเลย แล้วก็ ตัว LED เองก็จะมีความร้อนไม่เยอะ แต่ว่าค่าลูเมนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีคือถ้าเกิดวงจรเสียมันก็จะเสียหมดเลยทั้งแถวนะครับ ประมาณนั้น ราคาถูกแล้วก็แบนนะครับ Chip on board ก็คือแบบระบายความร้อนดีด้วยนะอันนี้นะครับ ก็เป็นแสงกระจายกว้างนั่นเอง ส่วน บานพับนะครับ หรือว่าเป็นชื่อของตัวนี้คือ Swivel นะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะ กางมาอย่างนี้ได้นะครับ เราสามารถที่จะวางแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้งานเป็นไฟ floodlight วางแบบนี้ก็ได้นะครับ ด้านไหนก็ได้ หรือถ้าต้องการจะปรับองศาก็สามารถที่จะกางเจ้าตัวนี้นะครับ ยกขึ้นมา เป็นไฟ work light ได้ แต่ถ้าวางแบบนี้มันจะคว่ำนะครับ ต้อง 90 องศาเงี้ยยังวางได้อยู่หรือหาอะไรทับก็ได้นะครับ หรือจะกลับมาด้านนี้แล้ววางแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วแต่ใครชอบ สามารถจะ พลิกหรือว่าหมุนได้ตลอด แล้วก็ตรงบานพับจะมีแก๊กๆเนาะ เป็นจังหวะให้เราทราบนะครับ เป็นเสียง แล้วก็เป็น เหมือนกับเป็นองศาแต่ละองศาให้ใช้งานนะครับ วางแบบนี้ นอกจากนี้ยังใช้เป็นห่วงนะครับ สามารถจะคล้องกับเสากับตะปูนะครับ คล้องกับกิ่งไม้อะไรเงี้ยได้ ถ้ายังรู้สึกว่ามันยังไม่ว้าวพอนะครับ อันนี้ยังใช้งานเป็น carabiner ได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่บางทีมัน ไม่สามารถจะเอาอะไรแหย่เข้าไปอย่างนี้ได้นะครับ ก็เกี่ยวได้นะ เกี่ยวกับเป้อย่างเงี้ยนะครับ กับเป้กับเข็มขัดกับเอวเนี่ยเกี่ยวเข้าไป ถามว่าทำไมเขาไม่ทำไอ้นี้ผลักเข้าข้างใน บางทีเราจะเห็น carabiner ผลักเข้าข้างในบ่อย ถ้าทำอย่างนั้นนะครับ มันจะสามารถ เกี่ยวไม้หรือว่าท่ออะไรที่เล็ก ๆ ได้นะ แต่ใหญ่มันจะไม่ได้ เขาก็เลยทำออกมาให้อ้าแบบนี้แล้วสไลด์ใหญ่ ๆ เข้าไปได้เลยนะครับ ห่วงก็ยาวมาก แล้วก็อันนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ น่าจะไม่หักง่ายสักเท่าไหร่หรอกนะครับ ดีอยู่ แบบนี้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมี ปุ่มควบคุมเปิดปิดอยู่ด้านขวานะครับ เมื่อจับแบบนี้นะ ฝั่งที่เป็นยี่ห้อ Olight นะครับ เป็นปุ่มยาง มีลายกันลื่น เราสัมผัสได้ในที่มืดนะครับ ว่าอันนี้คือปุ่มเปิดปิด สากๆหน่อย มีแบบ texture แบบนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็น USB port พร้อมไฟ indicator บอก ซึ่งไฟนี้จะรายงานตลอดเวลาที่เปิดใช้งานนะครับ คือเปิดอยู่ก็ติดตลอดเลย มี 4 นี่คือเยอะเต็มนะครับ 1 คือน้อยนะครับ ต่ำ ช่องนี้จะเป็นจุกยางนะครับ ซึ่งเป็นจุกยางปิดไว้ด้วย สี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ปิดไว้ป้องกันฝุ่นละอองและน้ำนะครับ เป็น USB Type C นะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร treatment ข้างในพอร์ตไหมผมไม่ทราบนะครับ ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าตัวนี้ก็กันน้ำฝนได้นะ ฝนตกเนี่ยน่าได้สบายๆเลยนะครับ เป็น IPX4 นะครับ อันนี้คือตากฝนได้ แต่ว่าดำน้ำลงน้ำน่าจะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู user interface หรือว่า UI กันเลยนะครับสำหรับการกดใช้งานนะครับ ก็กดได้ด้วยปุ่มเดียวตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งที่มีโลโก้ Olight อยู่นะ ถ้าคนถนัดขวาจับก็ใช้นิ้วโป้งกด คนถนัดซ้ายก็นิ้วโป้งเหมือนกันนะครับ หรือว่าจะจับลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับ reverse grip ก็อย่างนี้ได้ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ไฟจะติดขึ้นมา อันนี้เป็นไฟหลักเนาะ ไฟฉายนะครับ แสงก็จะขาวแหละนะครับ แต่ว่ามันก็จะติดเหลืองๆด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นแสงไฟฉายหลักอยู่ที่ โหมด flashlight mode นะครับ flashlight mode นี้จะมีความสว่างอยู่ที่ 200 lumens นะครับ ซึ่ง run time ของ 200 lumen นี้ก็จะเป็นแสงที่มีระยะการใช้งานอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ไม่มีdrop down การคลิก 1 ครั้งนะครับ จะเป็นการเปิดขึ้นมา คลิกอีกครั้งหนึ่งแบบรีบคลิกนะครับ ก็จะเป็นการลดความสว่างลง flashlight mode นี้นะครับ จะมีความสว่าง low อยู่ที่ 50 แล้วก็ reset อยู่ที่ 200 นะครับ max ก็คือไม่ว่าผมจะปิดไฟไปที่ระดับ low หรือว่า high นะครับ ถ้าเกิดปิดไปสักพักหนึ่งแล้วเปิดมาใหม่ มันจะขึ้นไปที่ 200 เป็น max อีกนะครับ ก็คือแสง 200 ลูเมนนะครับ reset นะครับ อันนี้คือโหมด flashlight นะครับ ส่วนการเปลี่ยนโหมดนะครับ ก็กดสวิตช์ค้างนะครับ ก็จะเป็นการสลับจาก flashlight ด้านหน้านี้นะครับ แสงพุ่งเนี่ย 80 เมตรที่ 200 ลูเมนนะครับ 5 ชั่วโมงเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นแสง COB หรือว่า Chip on Board ซึ่งจะเป็นแสงกระจายกว้างนะครับ นี่นะครับแสง อันนี้ก็จะเป็นแสงความสว่างอยู่ที่ตะกี้ low เนาะ อันนี้ low นะครับ low นะครับ ก็จะบอกว่าเป็นแสง 12 ลูเมนส์นะครับ runtime 90 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราไม่รีบคลิกมันจะเป็นการปิดนะครับ แต่เปิดมาก็จะ reset ไปที่ระดับอะไรนะครับ ระดับ medium มั้งนะครับ 160 ลูเมนส์ 9 ชั่วโมง แล้วก็ระดับ high อยู่ที่ 400 ลูเมนส์นะครับ แต่ละคลิกก็จะเป็นการวนโหมดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดู อันนี้จะเป็น น่าจะเป็น นี่นะครับ อันนี้ low นะครับ low 12 ลูเมนนะครับ floodlight แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวนะครับ ผมจะลองดูปุ๊บ แรง จะเป็น medium reset นะครับ medium reset ก็จะอยู่ที่ 160 ลูเมนแล้วก็ max อยู่ที่ 400 นะครับ แสงก็กระจายกว้างๆนะครับ ในวิดีโอเก่า ในตัวสีเขียวไปดูแสงได้เลยนะ แสงกระจายกระจาย แต่ว่าต้นวิดีโอนี้ผมอาจจะ edit ให้นะครับ ว่าแสง flood เป็นยังไง แสง flashlight mode กับ COB mode เนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็นไฟฉาย จะเรียกว่าเป็น camp light เป็น work light เป็นอะไรก็ได้นะ ผมชอบนะ ผมชอบดีไซน์เขามากเลย ราคาพันต้นๆเอง1,120นะครับ สีส้มด้วยน่ารักดีนะครับ ก็ติดรถไว้ได้นะ แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวนะครับ ที่ผมอยากจะติก็คือ มันไม่มีแสงสีแดงให้ใช้ ผมชอบใช้แสงสีแดง คืออันนี้คือส่วนตัวนะ บางคนอาจจะไม่ได้มองเป็นเรื่องเสียหายอะไรนะครับ มองเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าไม่ได้ใช้แสงสีแดง แต่ผมเองเนี่ยผมชอบใช้แสงสีแดงนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยรบกวนแมลงนะ ไม่ค่อยดึงดูดแมลงเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มี strobe mode ให้ใช้งาน เพราะว่าบางทีติดตัวรถเนี่ย ถ้ามี strobe mode มันจะดีนะครับ ก็หวังว่าอนาคตถ้ามีเวอร์ชันหลังๆออกมาหรือเป็นเวอร์ชันอื่นๆนะครับ อาจจะมี strobe mode มามี red light มาให้ใช้งานด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจ ลืมบอกไปว่าไฟ indicator นะครับ ติดตลอดนะครับ อันนี้จะติดไว้ 3 ดวงก็คือไม่เต็ม แบตไม่เต็มประมาณ 70-60% อะไรแบบนี้นะครับ ไฟมี memory จำนะครับ ถ้าเปิดโหมด COB Light ไว้ COB ไว้ก็จะเป็น COB ถ้าเปิด Flashlight ไว้ด้วยการกดค้างนะครับ สลับมาเป็นแสง Flashlight ก็จะไป Flashlight แต่ว่า Reset เนี่ย ถ้าเป็นแสงหลักด้านหน้านี้จะเป็น 200 lumens เป็น High Reset นะครับ ส่วนเจ้าตัว COB Light นี้น่าจะเป็น เดี๋ยวนะครับ ผมจะลองปรับดูอีกทีหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่าเป็น medium reset หรือไม่อันนี้เป็น low นะครับ ปิดที่ low นะครับ เปิดมาใหม่ น่าจะเป็น medium แหละนะครับ น่าจะเป็น medium reset นะครับ medium reset ก็จะอยู่ที่ 160 ลูเมนนะครับ ส่วน high 400 ประมาณนี้นะครับ นี่คือ Olight Swivel Orange นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมนะครับ แล้วติดตามรีวิวอุปกรณ์อื่นๆ ไฟฉายมีด แล้วก็อะไรต่างๆได้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ HEBI RAIDEN out.